เอาแล้วก็สวัสดีคนที่ต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สองพันยี่สิบห้า นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดตัวรถใหม่ครับผมนะฮะนี่นะครับผมนะฮะก็มากับทีมงานนะครับผมรถเกี่ยวคูโบต้านะครับผมนะพร้อมกับรถแท็กเตอร์นะครับผมนะฮะ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด นะครับผมวันนี้ลากมาเลยครับผมนะ
Okay.
นี่ครับผม ดี ซี หนึ่งสองศูนย์ เอ็กซ์ นั่นเองครับผมนะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าครับผมนะเป็นคันใหม่ครับผมนะฮะของน้าป๊อป สามดี ครับผมนะฮะนี่โอ้โหสวยมากทุกคนตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ทุกคนนะฮะแรงม้าหนึ่งร้อยยี่สิบแรงเลยนะครับผมนะรุ่นใหม่รุ่นใหม่เลยนะครับนี่กำลังเปิดตัวเลยฮะได้ไม่ถึงอ่าไม่ถึง สี่ห้า เดือนครับผมนะฮะในประเทศไทยครับผมนะฮะคันนี้นะครับอืมช่วงล่างครับผมนะสิ่งที่แปลกตานะครับผมนะฮะก็คือช่วงล่างนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวต้องดูฝั่งนู้นนะฝั่งนี้มันมืดนะครับช่วงล่างนี่จะเป็นแบบว่าคล้ายช่วงล่างของรถถังครับนี่นะฮะนี่จะแตกต่างจากรุ่นอื่นเลยครับผมอืมนะครับจะเป็นทรงเหมือนกันเลยนะครับหน้าหลังครับผมนะฮะเป็นแหงนขึ้นนะครับผมนะฮะนี่นะครับสวยมากนะนะฮะอืมโอเคเดี๋ยวเราลากรถลงไปข้างล่างดีกว่าครับผมนะฮะแล้วก็ทำการเอารถลงมาดูดีกว่าข้างล่างครับผมมันจะได้ดูรายละเอียดชัดเจนฮะนี่ลงไปข้างล่างเลยนะหาที่จอดหาที่จอดแม่ได้ชุดนี้ก็ครบสูตรนะฮะรถไถแล้วก็เทรลเลอร์กับรถเกี่ยวหนึ่งคันครับผมออกงานได้สบายเลยฮะเพื่อความปลอดภัยครับผมลงไปข้างล่างเลยครับนี่กลางอุ้มครับผมเฮ้ยกลางบันไดลืมกดเบลออกครับปลดเบลก่อนปลดเบลก่อนโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> ติดเบลฮะเออเว้ยอะไรทำไมมันยกหน้าอย่างงี้วะ โอ้ยเหลือเบลด้านหน้าอันนึงอันนึง สุดจัดครับผม <laughs> เอ๊สมจริงเกินครับ ติดเบลด้วยฮะ นี่ดูครับผม ทรงนี้น่าจะ เดินหน้าถอยหลังแบบว่าไม่ค่อยติดขัดนะครับผมนะเป็นปีนคันนาแบบสบายๆเลยนะฮะ นี่ นี่ครับผม ช่วงล่างใหม่ครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแบบนี้ <laughs> อ่าเดี๋ยวพาดูครับผม อะไรวะกดปุ่มมั่วจังเลยเนี่ยวันนี้ นี่ครับผมด้านหลังนี่เก็บรายละเอียดเยอะนะฮะ มีสายมีไฟครับผม นี่ถังน้ำมันก็หนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะฮะนี่ ท่อก็อยู่ด้านบนครับย้ายมาอยู่ด้านบนครับนี่ท่อฮะนี่ ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ ครับผม อืม ตัวนี้รุ่น เท่าๆกับหนึ่งศูนย์แปดนะครับผมเป็นรุ่นใหญ่นะฮะหน้ากว้างนี่ปากเกี่ยวสามเมตรนะครับ ตัวหนึ่งศูนย์แปดนี่ สองจุดเจ็ด นะฮะอืม ผมพาดูรายละเอียดด้านในครับนี่ครับผมหน้าปัด ปุ่มต่างๆเก็บรายละเอียดมาครับผม นี่พอนี้ก็เป็นปุ่ม Emergency นะครับผม อ่ากดสามารถกดหยุดได้เลยนะครับเวลาที่เกิด อุบัติเหตุอะไรหรือว่า ตกใจครับผม <laughs> กดหยุดเครื่องไปก่อนนะฮะนี่ ประมาณนี้ นี่ดู สวยงามครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทดสอบเกี่ยวไปพร้อมกันเลยครับผมนะกับแปลงนาของเรา ใส่แต่ลมมาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลงเกี่ยวแปลงนี้เลยเลยกันนะครับ เกี่ยวง่ายเกี่ยวคล่องหรือเปล่าครับ อืม ไปครับจวดจวดครับโอ้ย กระโดด <laughs> ยองยองยองนะฮะ คันนี้ผมใช้เวลาทำสองวันครับ เร่งด่วนเลยครับ รถคันหนึ่งนี่ผมจะใช้เวลาไม่นานเนี่ย จริงก็โมเดลก็ มันจะคล้ายๆกันตัวเก่าครับผมนะก็ปรับเปลี่ยนแค่บางจุดเนี่ย เพิ่มอะไรที่มันเด่นชัดนะครับผมที่มันแตกต่างจริงตอนนี้ก็มีล้อนะล้อแท็ก นะครับ แล้วก็ สติ๊กเกอร์รอบคันนะฮะ ปุ่มต่างๆครับผมเนี่ยด้านข้างคนขับนี่จะจะ เอาบังบังเกอร์ออกครับมันจะไม่เหมือนหนึ่งศูนย์แปดนะครับ อืม เบื่อจริงๆเลยท่อน้ำ ไม่เหมาะจริงครับผม ครับ ถ้าเล่นรถเกี่ยวข้าวคูโบต้านี่จะดูสมจริงนะครับดู เอ้าทำไมเกี่ยวไม่หมดนะพ่อหนุ่ม อุชอุชอุช ติด เหลือมุมหน่อยๆครับเก็บไว้เจ้าของนามาเก็บเอง อ่าเปิดไฟสักหน่อยมืด เกี่ยวกลางคืนนี้สบายครับ ก็เป็นรถ รุ่นก็น่าจะเป็นกลางๆไม่ใหญ่มากครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณห้าตันครับห้าตันหน่อยๆอย่างเงี้ย ก็มีอุ้มนะฮะเหมาะกับแปลงนาเล็กๆครับ เก็บเกี่ยวในครัวเรือนแล้วก็รับจ้างได้ฮะนี่ เนี่ยผมก็อยากได้นะครับ ราคาประมาณล้าน ล้าน ล้านกลางๆเนี่ย ประมาณล้านสองหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ไม่ค่อยทราบข้อมูลเท่าไหร่ นี่ คร่าวๆน่าจะล้านล้านสองนะฮะที่ผมดูคร่าวๆ ใหม่ล่าสุดด้วยคันนี้ ที่จริงมันมีอยู่ผมเห็นคลิปอยู่ตามเมืองนอกครับผมน่าจะยังไม่นำเข้ามาจดทะเบียนในประเทศไทยครับ แต่เพิ่งจะเห็น เมื่อประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับประมาณปลายปลายปีที่เริ่มมีออกมาครับ เริ่มมีคลิปออกมาครับผมรีวิวนะครับ ก็มีรถจริงเกี่ยวแล้วนะฮะ ก็ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามช่องน้าป๊อปฝากกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนใครที่สนใจหมดอยากได้หมดนะครับ ในเกม ทุกเวอร์ชันเลยครับทุกภาคเลยครับตั้งแต่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับผม สามารถติดต่อได้ที่เพจใต้ล่างคลิปนะครับผมสอบถามราคาแล้วก็ คุยเรื่องราคากันได้ครับก็รับสั่งทำครับผม ใครที่มีแบบในใจครับผมอยากได้แบบว่าไม่ซ้ำใครฮะ สั่งทำได้ส่งแบบมาคุยราคาได้เลยฮะนี่ อ่ะเดี๋ยวลองดูมุมมองด้านในคนขับนี่ สวยงามครับ นี่ ขับรถจริงครับ <laughs> ก็ดูเหมือนตาลายๆนะฮะ ดูมันโยกจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะครับ นี่ทำออกมารุ่นยี่สิบห้าเลยฮะ ยังไม่ได้ไม่ได้ทำตั้งตัวสิบเก้าครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะสิบเก้ากับยี่สิบสองครับ ยอดวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ <laughs> เพราะจะมาเล่นเล่นยี่สิบห้าติดแล้วก็ยอดวิวดีฮะอืม อาจจะเล่นยี่สิบห้าไป ยาวๆแล้วก็ทำเวอร์ชันอื่นไว้ แบ่งกันเล่นนะครับผมนะฮะ อืม ดูไม่มีอะไรเลยด้านใน เนี่ยช่วงเวลาประมาณบ่ายสามทุกคนนะดูมีหมอกด้วยนะ อันนี้บ่ายสามแล้วเนี่ยเออ ดูฝุ่นข้างหลังครับสมจริงมาก ข้างหน้าไม่มีฝุ่นนะครับโดนดูดไปหมดแล้วฮะ แต่ละรุ่นของคูโบต้าก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันครับ ผมไม่ก็ไม่เข้าใจว่าสร้างทำไมมาเยอะแยะ <laughs> น่าจะเป็นทางเลือกนะครับอืม รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ผมก็เห็นรุ่นใหญ่เลยนะฮะเป็นว่า น่าจะเป็นอยู่เมืองนอกครับใหญ่มากเลยนะ เครื่องพันสองหรือเปล่า เป็นตู้แอร์ครับใหญ่ๆเลยฮะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าอุ้มมันกี่ตันครับ แต่รู้สึกว่ารถอืดๆแล้วฮะ ตัวนี้ชุดเกียร์เขาจะจะเปลี่ยนมาอยู่ด้านหลังนะครับผมนะชุดเกียร์เกียร์เฟืองขับนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วย ปั๊มนะครับผมขับเคลื่อนด้วยเฟือง เฟืองจาก เกียร์เลยนะครับผมนะอยู่ด้านหลังนี่ฮะนี่จะเป็นกระปุกเกียร์ด้านหลังฮะ ต่อเข้ามาเฟืองแล้วก็ นะขับด้วยล้อหลังครับผมนี่ตัวที่เป็นเฟืองนะครับ ไม่เหมือนพวกรถเกี่ยวอู่ครับที่ ใช้ตัวเดินเนี่ยของแมคโครฮะ ตัวรถก็มีน้ำหนักเยอะนะโดยรวมครับ ก็เหมาะกับแปลงใหญ่ๆเนาะแต่ว่าคูโบต้านี่เหมาะกับแปลงเล็กนะ ทำงานคล่องตัวครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องติดลมครับผมนี่ แต่ว่าแถวภาคกลางก็ไม่ค่อยมีคูโบต้าครับ ว่าแปลงนาเขาใหญ่ ลงรถเกี่ยวใหญ่จะเร็วกว่าครับเออ แต่แถวภาคอีสานนะครับหรือว่าภาคอื่นที่ไม่ใช่พื้นนาใหญ่ๆครับก็จะ เหมาะกับรถเกี่ยวเล็กๆครับผมนี่อย่างเช่นคูโบต้านะ เตรียมอุ้มอะไรเนี่ยเออ นี่จะมีที่เหยียบขึ้นด้วยครับนี่ สเกลรถจริงก็ประมาณนี้ครับเท่าๆ ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ ครับ แต่ว่าแตกต่างที่ ช่วงล่างนั่นเอง แตกต่างโดยชัดเจนนะครับคือช่วงล่างครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ คล้ายๆอ่ะ แต่ผมว่าคนน่าจะคนละ อันนี้เลยแหละเพราะว่า ชุดขับจะอยู่ด้านหลังครับรุ่นอื่นนี่จะเป็นชุดขับจะอยู่ด้านหน้าครับ ชุดตัวเดินนะเออ ตัวนี้ปรับเปลี่ยนเป็นท่อมาอยู่ด้านบนแล้วนะครับผมนี่ นิ่มๆฮะ นี่ดูท่านั่งเท่ๆครับผม ใครที่สนใจอยากได้หมดครับผมก็จัดได้เลยนะ ทักทายเข้ามาที่เพจได้เลยครับผม ก็ฝากไปติดตามเพจด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะ แจกรถในเพจนะครับผมนะฮะ จะฉลอง หนึ่งพัน ก่อนนะครับผมเพราะว่าเพจเก่าผมไม่สามารถกู้คืนมาได้ครับนี่ใช้เวลา ไปหลายเดือนแล้วครับ น่าจะสองเดือนหรือเปล่าวะ น่าจะเลยแล้วมั้งครับผมเก้าสิบวัน พยายามกู้ครับแต่ว่าไม่ได้ เสียดายมากครับผมนี่ก็เลยปั้นใหม่สำรองครับ ก็ฝากไว้กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เดี๋ยวทำรถแจกครับผมเรื่อยๆฮะ น้องจะได้ไม่ต้อง ซื้อรถเล่นครับผมนั่นเองแต่ว่าก็มีขายบางคันครับ คันที่ เก็บรายละเอียดดีๆหน่อยครับผม ส่วนคันที่ธรรมดาธรรมดาก็จะ แจกบ้างครับผมนะฮะ ก็รอดู ฉลองยอดซับต่างๆครับผมนะฮะก็จะแจก ไว้เล่นกันนะครับ ตัวยี่ห้านี่ฟางก็จะสมจริง อ่าไม่ไม่ไม่ต่างกันยี่สิบสองเท่าไหร่ครับ แต่ว่าแตกต่างจาก ยี่สิบ สิบเก้า สิบเก้านะครับไม่ใช่ยี่สิบ เยอะพอสมควรครับ ตัวสิบเก้ายังดูเป็นเหมือน การ์ตูนอยู่ครับผมตัวนี้แบบว่ามาแบบว่าโอ้โห เป็นฟางเส้นๆแล้วนะครับ หนึ่งอุ้มครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้ทำท่ออิสระครับยังเป็นท่อเดิมอยู่ กดตัว โอ ฮะ ก็ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ช่องน้าป๊อป สามดี และก็ ข่าวโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ในตัวเกมเนาะ ฝากด้วยเลยกัน ดูมุมนี้ครับ สวยจัดเลยครับผม คันจริงก็มีระบบยกขึ้นลงได้ครับผม สามารถยกตัวรถเองได้ครับผมนะฮะระบบ เขาเรียกว่าระบบอะไรไม่รู้กันครับ <laughs> ดอลเลอร์หายไปสองตัวครับฝั่งนี้ <laughs> ดอลเลอร์ด้านล่างจะมีเก้าลูกนะครับ ขับไปขับมาหลุดสังงั้นเนี่ย ไม่ได้หลุดเนี่ยผมน่าจะไม่ได้ใส่มา <laughs> แต่ฝั่งนี้ครบนะฝั่งนี้ครบเก้าลูกเนี่ยด้านบนสอง แปลกไหมฮะ ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว ตัวนี้ถ้านับนับชั่วโมงที่ทำจริงๆครับผมนะฮะโดยที่ไม่นับเป็นวันนะฮะเพราะว่าผมทำแค่ วันละประมาณ สองสาม ชั่วโมงครับผมถ้า คิดรวมนะไม่เกิน อืมไม่เกินหกชั่วโมงครับเออ นะ <laughs> ทำรถแต่ละคันนี่โห ใช้เวลาไม่ถึงวันครับถ้านับเป็นชั่วโมงจริงอะ ทุกวันนี้ ต้องเร็วครับ ทำได้แล้วก็ต้องทำได้เร็วด้วยฮะ ถ้าทำได้ ทำได้แต่ว่าทำช้านั้นก็ สู้คู่แข่งไม่ได้ครับ สำหรับ การทำ ทุกอย่างครับผมเกี่ยวกับ การทำงานเนาะนะฮะถ้ามีคู่แข่งนั่นเองเนี่ย ต้องทำได้แล้วก็ทำเร็วด้วยฮะ นี่อันนี้ก็ดัดแปลงจากงานจริงๆครับ <laughs> พูดอะไรน้องๆบอกอาจจะงงเอ้ยพูดอะไรวะ เล็กหน่อยนึงครับใกล้เต็มแล้ว นี่ลองดับไฟดู เอ๊ะ สุดยอดจริงครับสมจริงครับมุมนี้ อือหือ พวกรถที่มี cover รอบตัวครับทำง่ายครับผมไม่ต้อง ไปเก็บรายละเอียดอะไรเยอะครับ ทำ cover ด้านนอก ครอบก็จบเลยฮะ <laughs> เพราะมันไม่เห็น สายพานด้านในครับมันก็ไม่ต้องทำฮะ เออ ส่วนในตู้นวดเราก็ไม่ได้เห็นนะก็ไม่ทำนะเออ ใกล้เต็มแล้วก็เต็มแล้วเดี๋ยวเราจะ เอารถมาลองเทด้วยฮะ จะเอาแท็กเตอร์ไปเอา อืม เอาเอาเอาอะไรวะ เทรลเลอร์นะครับผมมา เอารถลาก <laughs> โอเคครับผมเต็มอุ้มเรียบร้อยฮะนี่ เดี๋ยวเราไปเอา รถลากมาแล้วกันนะครับผม อ่าทีมงานของเราก็เอารถลากมาเลยครับ ครบสูตรครับผมถ้ามีแค่นี้ก็ทำงานทำงานได้เลยครับสบายครับผมเออ อ่าเทข้าวใส่เลยครับ จวดนี่ มันได้เยอะเท่าไหร่ครับหนึ่งอุ้ม เอฟเฟกต์ทะลุด้านล่าง <laughs> โอ้โหเกือบเต็มลำรถนะ <laughs> เกือบเต็มครับผมโอ้โหสุดยอดครับผม แต่โอเคเดี๋ยวเราไปจอดรอข้างหน้าครับ เกี่ยวอีกสักหนึ่งอุ้มก็น่าจะเต็มครับผมเนี่ย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมนะใครที่ชื่นชอบก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าอยากให้ทำแบบไหนครับผมคันไหนครับอันนี้ก็มี เอฟ ซี ขอมาครับผม ก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ ครับผมนั่นเองนะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวให้ทีมงานเกี่ยวข้าวต่อนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม